มาดามได้เตรียมไฟล์ทั้งหมด 21 วันแล้วนะคะ วิธีการส่งไฟล์นะคะ คลิกขวานะคะ มาที่ add to 21 days .rar นะคะ คลิกนะคะ เพื่อให้ไฟล์ได้บีบอัดให้เป็น 1 ไฟล์นะคะ เพื่อที่เราจะส่งอีเมลค่ะ เมื่อเราต้องการเปิดไฟล์ที่แนบมาในอีเมลนะคะ ให้คลิกขวานะคะ กด extract here เพื่อเปิดไฟล์ทั้งหมดนะคะ เพียงเท่านี้ไฟล์ทั้งหมด 21 วันก็จะถูกส่งไปถึงบ้านคุณนะคะ คุณสามารถเรียนย้อนหลังได้เลย วันนี้เป็นข้อมูลวันที่ 1 นะคะ วันที่ 2 เรายังไม่ได้เขียนนะคะ พอเราเขียนเสร็จนะคะ เราก็บีบอัดไฟล์แบบนี้ เพื่อส่งขายให้กับลูกค้าในอนาคตต่อไปนะคะ ถ้าไฟล์นี้เราไม่ใช้แล้วเราก็ลบทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้ไฟล์ทั้งหมดมาแล้วค่ะ ถ้าเราอยากส่งต่อเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ